สบายดีสบายดีทานทุ่มส้มสลายดีทานผุ้สม้สสมทุกข้าลมหักทุกมองทุกบอลเดอ้อสบายดีเอฟซีทุกท่านเนะาะเพว่า,าผูอยู่ใกล้และอยู่ไกลพี่น้องืันนี้กระพบกับซาลาวคือเก่าพี่น้อง,งย้มซวยซาลาวก็ออกมาเกี่ยวเขาเกี่ยวหน้าพี่น้องเ้ยแต่ว่าซาลาวก็เกี่ยวเล็กๆในหน่อยบอลมีหยามีคาอะไรพี่น้องเรื่องการท่าญ่เป็นเป็นตัดนงเอ้ย ตัดเอาสลาเอาจากตัดห้าอหนนละตัดพี่น้องตอนนี้ก็เดดก็แก่ทุบพวงเลยพี่น้องแต่ว่ามันนี้ก็มีลมผัดมาเย็นเย็นไปพี่น้องบอกว่าลายยายห่างไปมึงไปชมบรรยากาศนำกันเลยเนาะตอนนี้ก็ลงมือตัดได้ลายตืบได้พี่น้องเกือบเลวไฮเลยได้พี่น้องเย้ยไปมองไปชมนํำกันเลย เกี่ยวเขาหน้าแซงพี่น้องเอ,อ้ยงามสวยๆใกล้สิแเ้วไฮเลยแหละพี่น้องใกล้สิ่เหลวไฮเลยแหละ นักแสงเดิมน้องเดิมได้ว่างก็มาสอสซลาาหนเดิมใกล้สิแล้วเ,รเ,รเรยลยพี่น้องเลยหน้าโบรายหน้าไน่ เมื่อวานนี้แล้วไม่หายหนึ่งพี่น้องค้นเรียบร้อยห้น้อยหนึ่งนี้ต่อใส่ให้ใหญ่ใกล้สิแล้วเลยพี่น้องเหลือน้อยหนึ่งนี่เด็กเลือน้อยเดียวพอรอแจ้หัวแล้วน้องเลือน้อยหนึ่งเลยนี่นดอกมันนี่กไปตัดอีกจากสองรอบสามรอบก็สิสิแล้ว บัดน,นี้พาพี่น้องเขามาเลาะเบิ่งหัวเบิ่งชวนก่อนพี่น้องเอ้ยสซลาวกะตัดต้นมันต้นออกไปเป็นทีเรียบร้อยพี่นอ้องเหลือแต่เหลือตแต่แปลงหนาดินปแบหนาดินแปลงหนาดินใหม่เสียหญ้าออกสซลาวก็สิปลูกติมใหม่พี่น้องเดี่ยในี้ลับมันของสซลาวอันนี้มันต้นสีเหลืองพี่น้องเอ้ยแซ่บแห้งตัวนี้ กล้องนี่มันต้นสีเหลืองนี่สลาวตัดออกเมื่อวานนี่ต้นน,น,ตนนั้นมันต้นนั้นตัวนี้นี่เป็นมันต้นนั้นมันต้นหัวหัวแดงหัวแดงทางในทางในเป็นนั้นสีขาวนกล้องนี่มันต้นเฮาธรรมดาต้นนี้มันต้นสีเหลืองเสร็จแล้วก็สิตัดเอาลำเพิ่นปลูกลงไม่พี่นอ้องยังบ่รด้เก็บได้จรนไว้เอานอนตากแดดไว้อยู่ าาก็สิปลูกใหม่ทางออกไปนำอะไพี่น้องกกมางนาวสละวันนี้มางนาวการงาพี่น้องสละเอา,ามาปลูกไว้บางต้นเกี่ยวเขาอะไรแบบนีน่งามเลยดีเริ่มง,งามเลยมันต้นเครื่องหัวของสวนพี่น้องวันนี้สละก็เหลือแต่ปัดนาดินเดี๋ยวในเช้านี้สละลงมา ถมบอนสลาคุดเอาหัวมันอนนอกค่ะเลี้ยฟน้องถมไปถมไปยังบทันแล้วสลาก็สิปลูกใส่ไม่เดี่ยวน,นี่ก็ต้นมางนาวคือกันพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็มางนาวกานงาย้อนอ่อนอ่อนนี่ก็ดีดลงามเลย,เลยดโตมันต้นสลาคุดเอาหัวไปกินเรียบร้อยเลยสลาปับนาดินไม่สลาสีเสียบลันใส่ไม่อันนี้หน่อไม้ไผ่ ไผ่กิมซุงพี่น้องไม้ไผ่กิมซุงอันนีรกันนี่โซลากำลังเสียหนาใหม่โซล่าสีเสียบมันต้นเลียนลงไปนี่เลยพี่น้องเลียนลงไปทุ่นหอดลุ่มบนหยาเขียวๆสซลาสีเสียหนาออกใหม่เลยสิปูงยาลงไปดินกัเป็นตาหัวใหญ่กหหววหัหัวใหญ่เลยพี่น้องสซล่าควัดมาแต่ละเถื่อหัวใหญ่ใหญ่โซล่าทางออก กินหัวเบิดแล้วทางออกใหม่ปับหน้าดินใหม่อ้ยลําใหญ่ๆอ้อยก็ดนี่สลกับหน้าดินถมหน้าดินใหม่มอันนั้นมนาวคือกันพี่น้องนี่ก็มนาวคือกันมนาว3กกากันงานี่กกนึงหันกกนึงแล้วก็พ่นอีกกกนึงเนาะ ูกกหนึ่งพี่กุ๊กหนึ่งจะพี่กกหนึ่งพีน่น้องมีต้นมังมีน้ำมังมีก็งามๆอันนี้ก็โนมัยกิมซุงคือกันพี่นอ้องสลาปลูกไว้สามกอเดินต้นมังมีต้นนี้ก็ดีอันอนี้ก็โนมัยโนมัยสลาปลูกไว้อูนกุ้งมังมี่กุ้งนะคะ๊ะ สะลากระชีสียหยาเติมก่อนพี่น้องเลยเกียมเกียยไว้เสียบลำม,มันต้นที่เขาสร้างไว้อะไรนีน่พรพี่น้องโลเปิงโลส้มัวสวน ตอนนี้ก็ตัดเขาไก่ซีแล้วเป็นทีเรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องเด้อเรือน้อยเดียวขอในแจนี่แหละพี่น้องนี่ดีเท่าใหญ่ถึงกำลังต,ตัดอยู่ สำหรับการตัดเข่ามานี่กับซาลาวกับสิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเดอ้อมกักกจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเดอ้อสำหรับหน้าแซงปีนี้กับมืดเพียงเท่านี้พี่น้องเรียบร้อยบายบายสวัสดีจบ